ทริปสังคมนะครับ นำโดยเต้ยสุดหล่อ ยูทูบเบอร์ของเรานะครับเต้ย นี่คือแม่ป้อม
โฮมสเตย์
โฮมสเตย์ และมีไกด์สุดหล่อของเรา
ชื่ออะไรจ๊ะ
มองกล้องหนะครับสาวๆ วันนี้เรียกว่า นั่งรถโรลส์รอยกันนะครับเพื่อชมวิวนะครับ อาจจะสั่นนิดนึงนะครับเพราะว่ารถมันสั่นดี นี่มีชิงช้าด้วยครับ นักท่องเที่ยว เยอะแยะเลยครับ อันนี้ดอกอะไรครับเต้ย
ไม่รู้อาจารย์ผมไม่รู้
เอา
<laughs> ไม่รู้ว่าเรื่องเขาเรียกว่าดอก
ไกด์ของเราไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราต้องไป search Google ดูนะครับ หรือถ้าใคร รู้แล้วก็บอกด้วยนะครับ เม้นมาได้นะครับใต้คลิปของเราครับ
ยูทูบเบอร์ก็จะ
ยูทูบเบอร์
อัดชั่วโมงจนเมาเรือ มายืนบังพุงให้แม่หน่อยเร็วข้างหน้าเร็ว
ยืนบังให้แม่หน่อยเร็วมา
มิลิน
ไปยืนบังให้แม่ปุ๋ยหน่อย โอเค ยีดได้ไหม อ่ะยิ้มไปหาพ่อ
ตอนนี้นะครับเป็นบริเวณ น้ำโขงนะครับที่ก็เป็นสันดอนตัวนี้ก็ถือว่า แม่ป้อมนะครับได้มี กิจกรรมนะครับพาล่อนทองด้วยนะครับ ใครสนใจก็เชิญได้นะครับ แม่ป้อมโฮมสเตย์สังคมของเรานี่เองครับ มีบริการเต็นท์นะครับแล้วก็ ร้านอาหารนะครับครบวงจรเลยครับห้องพัก วิวสวยงามมากครับ ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศนะครับบริเวณริมน้ำโขงที่มี นี่ครับชิงช้าใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ ยิ่งตอนเช้านะครับที่มีหมอกลงแล้วก็มีพระอาทิตย์ขึ้นนะครับจะสวยมาก เหมือนสวรรค์เลยนะครับ
หันหน้ามา
นี่ก็เป็นนักท่องเที่ยว
เออนั่ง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 
จากญี่ปุ่นนะครับ คนนี้นะครับเหมือนญี่ปุ่นครับ แต่ว่าคนนี้ครับผมเป็นนักท่องเที่ยวพม่านะครับโอ้โห
ฟ้า
3 4แต่ว่ามืด
เห็นแตะคน
เป็นดารา
มันต้องหันมาทางโน้นไงถ่ายมา
จำเป็นนะครับวันนี้ครับเป็นยูทูบเบอร์ให้ครับ
นี่หันมาทางนี่ไหม
เดี๋ยวเราจะมาดูบริเวณที่ แม่ป้อมของเรานะครับได้ ติดตั้งไว้ให้นะครับสำหรับการ ถ่ายรูปนะครับ นี่บริเวณรอบๆนะครับ ถือว่าน้ำยังไม่เยอะนะครับ ช่วงนี้นะครับ เราไปชมบรรยากาศกันนะครับต้องเดินระวังหน่อยแล้วกันครับ นะครับก็มีนักท่องเที่ยวมา พักผ่อนหย่อนใจนะครับมีกิจกรรม แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือ ราคาประหยัดด้วยนะครับ
บ่เอาขึ้น